กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ยัง น้ำลายไหลน้ำลายแตก อันนี้เราไม่ลืมแล้วนะครับ ซื้อตั๋วก่อนเข้า ซื้อตั๋วก่อนเข้าแล้วเรียบร้อยคนละ20 บาท ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ เข้ามาถึงก็เจออันนี้ก่อนเลย เราเพิ่งดูเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นอันจำลอง อันจำลองก็สวยนะ ทำดี ไป เราเข้าไปด้านในกันดีกว่า ใช่ มันต้องมีบ่อน้ำอยู่แล้ว นี่ไง นี่ไง ใช่ ปราสาทเมืองต่ำมีบ่อน้ำ อยู่ข้างใน เห็นปะ ปราสาทเมืองต่ำ สมัยก่อนคนเขาคงอาบน้ำในนี้เนาะ แบบน้ำแบบศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย เขาว่าไงอ่ะ สระน้ำ เขาว่าไง
ก็สระน้ำไงทำบันไดลงไปถึงก้นสระไง
อ๋อสระน้ำสี่สระที่ล้อมรอบระเบียงคด มีลักษณะเป็นรูปตัว L ก่อสร้างด้วยดินหินศิลาแลง ล้อมรอบด้วยระเบียงคดก็นี่คือระเบียงคดอย่างเงี้ย แต่สระก็เป็นเหมือนตัว L อ่ะ แต่อันนี้มันมีแต่กำแพงหมดละหลังคาไม่มี ไม่เหมือนพนมรุ้งพนมรุ้งยังสมบูรณ์อยู่ มีหลังคา อันนี้มันไปไหนหมดก็ไม่รู้
ดูหินสิ
นี่ภายในแล้วเนี่ย
สวยงามจังเลยเนี่ย
ภายใน แต่ที่แน่ๆคือเขามีทับหลังตลอดเลยเห็นปะ หน้าประตูอ่ะ
มันดูสิ
เนี่ย
ทำไมไม่ล้มลงมา หลายพันปีแล้วเนี่ย
อันนี้คือของจริงหรือเปล่า ดูสิ
บันไดชันมาก
ที่บอกว่าเจอกันที่เมืองนอกอ่ะ ใช่นี้หรือเปล่า ใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ปราสาทเก่าแม่องค์
ใช่นี้ไหม โอ้สวยงาม
ทำดีว่ะ
สวยงามมาก
น่าดี สวยงาม
ใช่มีตั้งหลายอันเนี่ย นั่นอีก กระไดมันแคบมากนะทุกคน ต้องเดินต้องอย่างนี้ เพราะถ้าเดินปกติที่เราเดิน อาจตกได้
สั่งให้ทำบันไดลงไปเลย
ฮะ เออว่ะ
ทำบันไดลงไปถึงขั้น
เขามีบันไดลงไปด้วย
เขาบอกว่าในรูปเนี่ยจนถึงก้นบ่อเลย เนี่ยค่ะพญานาคงูนี่ก็ค่อยทำเอง ทำสลักเอง
เก่งเนอะ
มะม่วงมะม่วงป่านะ
โหต้นมะม่วงนี่ตั้งแต่เมื่อสมัยไหนวะอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยต้องรุ่นไหนรุ่นไหน
เนอะ ไม่งั้นจะมาโตอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ สมบูรณ์ต้นไม้ ห้ามนั่ง นี่คือห้องพักของเราในคืนนี้นะครับ รีวิวให้ดู ห้องสไตล์เชฟา ญี่ปุ่น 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 สวยมาก ห้องหอมหอม ดูสิ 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 ห้องหอม ญี่ปุ่นจิบใจ ให้มันเห็นปลาหน่อย และนี่ก็ EP ที่2แล้วนะครับ กับ เที่ยวแถวบ้านตอน กว่าจะถึงสกลนครและที่แรกของเรานะครับ คือที่นี่บุรีรัมย์ และเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับ กับเป้าหมายต่อไปของเราข้างหน้าก็คือร้อยเอ็ดไปด้วยกันนะครับ กับเที่ยวแถวบ้านตามผมมาครับ และก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางกันต่อนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์ยังมีแลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งที่นะครับ ที่เราไม่ควรพลาดที่นี่คือ สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ราคาตั๋ว500 บาทเขาบอกว่าโซนที่เรายืนอยู่ ดีจังเลยอ่ะคราวที่แล้วกูมาทีหนึ่งกูไม่ได้เข้าอ่ะ วันนี้มากันเองกูได้เข้าอ่ะ โอ้ยดอก อันนี้คือพิเศษมากๆนะ เสียค่าเข้าปกติมัน150 บาท วันนี้เสีย ดูโซนเดียวเสียคนละ50 บาทเลิศมาก เฮียขนลุก ต้องบอกตรงๆนะว่า ไม่ใช่เป็นคนดูบอลไม่เล่นบอลไม่เตะบอลไม่เฮียอะไรเกี่ยวกับบอลสักอย่าง ไม่รู้จักใครเลย แต่กูอยากเข้ามาที่นี่มาก อีดอกมันเลิศมึง ทุกคนขนลุก ตรงนี้เป็นที่ที่นักฟุตบอลนั่งนะครับ และตรงที่ฮิโดนั่งอยู่เขาบอกว่าเป็นที่ของคุณเนวินชิดชอบเขาว่าอย่างนั้นนะ นานๆเราจะได้มาถ่ายเห็นและเห็นอะไรกันแบบนี้สักทีเนี่ย ชัดหรือเปล่าทุกคน
อันนี้หญ้าจริงนะเว้ย
ถ้ามึงขึ้นไปเหยียบนี่โดนปรับเท่าไหร่ 5,000
5,000 จับได้เหยียบไปได้
อันนี้เขาบอกว่าจับได้
อันนี้หญ้าของจริง
เป็นบุญเป็นวาสนานะมึง ปีละ 10 ล้านนะเว้ยการดูแลรักษา
ค่า ค่าดูแล ค่าดูแลรักษาปีละ10
เฮ
ล้าน
ียยากจริงยากจริงมึง อยู่ยังไม่ได้จับเลยขอแตะหน่อย ปีละ10 ล้านอ่ะ นุ่มนะ ที่เขาใช้เตะบอลกันจริงๆเนาะ
หญ้าจริง ตอนแรกเราเห็นในสนามแล้วคิดว่าหญ้าเทียมอะนะ อันนี้เป็นหญ้า
ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่แฟนบอลเลยนะ แต่เข้ามาแล้วแบบ
อลังการ
มันขลังมาก มันแบบ ทรงพลังอ่ะง่ายๆ ครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้เข้ามา อยู่ในสเตเดียมแบบนี้นะครับ โอเค เราไปข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวตามมากับเที่ยวแถวบ้านกว่าจะถึงสกลนครมาครับ